ครับผม เดี๋ยวมาส่งงานนะ เป็น sniper นะครับลำละ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เสื้อ เสื้อพรานกบนะครับ ตัวละร้อยห้าสิบบาทแขนยาวนะ อ่า ใส่ทำงานได้ใส่ทำไร่ทำนาได้นะครับ เป็น ตอนนี้จะมีสองสีกันสีน้ำเงินกับสีดำนะ แต่สีอื่นก็มีนะครับแต่ต้องต้องสั่งจองนะครับนี่ครับ เบอร์โทรติดต่อ พร้อมนะครับผม ผายิงหนู ตอกสั่นเรียกหนูนานะครับ มีครบนะครับผม ตอกสั่นหนู ตอก ตอกติวห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอกเนื้อสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่ครับสี่สิบเซนนะ ตอกเนื้อครับ นี่ตอกติวนะ ตอกติวห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ตอกเนื้อสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ ก็วันนี้มีปืน อ่า พายิงหนูเดินทางสองกระบอกนะ มี sniper ไม้ประดู่หนึ่งลำ แล้วก็ คลาสสิกไม้สักทองหนึ่งลำนะครับ ก็จะมา test ให้ลูกค้าก่อนส่งนะครับผม ดูลำนี้ก่อนเลย เป้าขวดยาคู อ่า ขวดดัตมิลป่ะ ขวดอะไรไม่รู้ ช่างแม่ง ซูมไหมซูมไปใกล้ๆ ระยะสองเมตรสามเมตรนะ ปืนสั่นตอกจะไม่ไม่ยิงไกลนะครับ เอาอย่าง ระยะสองเมตรนะครับ ใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงนะครับ ถ้าเป็นหนูก็ไม่พลาดครับผม ยิงกองข้าวได้นะ ระยะสี่เมตรสามเมตรสี่เมตรได้นะครับ แม่นยำนะครับ หนึ่งลำ ต่อไปเป็นคลาสสิก ไม้สักทองครับ ถ้าเราไปยิงกองข้าวหรือยิงกองอ้อยก็ให้น้าเปลี่ยนยางเอานะ เป็นสิบสี่มิลเพราะผมใส่สิบสองมิลไม่ให้นะ เป็น ยิงผายิงหนูระยะประชิดนะครับ ผาสันตอกนะ เพราะว่าสันตอกหนูมันจะเข้าใกล้เราจะยิงยิงไกลไม่ได้นะ ไก ไก safe สแตนเลสนะครับ อย่างดีมี safe นกให้อย่างดีนะครับนี่เห็นไหมครับ ยังไงก็ไม่ลั่นก่อนยิงก็ปลดลงนี้ลงครับ safe เพื่อความปลอดภัยนะครับ ปลด safe แล้วก็ยิง เรียบร้อยครับ ยิงหนูยังไงก็ไม่พลาดครับผมเพราะหนูตัวเล็กๆขนาดนี้ ไม่ยิงกันอยู่แล้ว ยิงหนูใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ สนใจก็ เบอร์โทร เดี๋ยวผมเอาติดไว้ใต้ลิงก์นะครับ แล้วก็ สนใจแบบไหนก็แจ้งได้เลยครับ เน้นโทรอย่างเดียวนะครับผม สวัสดีครับ